สวัสดีครับขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นข่าวเด็ด รัฐเตรียมสร้างบ้าน 100,000 หลังภายใน 5 ปีช่วยเหลือผู้มีรายได้น้อย นายจุติ ไกรฤกษ์รัฐมนตรีว่าการกระทรวงพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์หรือพม.เป็นประธานการประชุมคณะผู้บริหารการเคหะแห่งชาติหรือกคช.เพื่อติดตามการดำเนินงานและมอบนโยบายการขับเคลื่อนงานด้านที่อยู่อาศัยสำหรับผู้มีรายได้น้อยโดยมีนายณัฐพงศ์ พันธเกียรติไพศาลประธานกรรมการการเคหะแห่งชาติและคณะผู้บริหารการเคหะแห่งชาติเข้าร่วมประชุม นายจุติกล่าวว่าวันนี้ตนได้รับฟังการขับเคลื่อนโครงการที่สำคัญของการเคหะแห่งชาติโดยเฉพาะโครงการช่วยเหลือเยียวยาผู้ได้รับผลกระทบจากสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 หรือโควิด -19 ที่ส่งผลให้ประชาชนถูกเลิกจ้างงานไม่มีรายได้เนื่องจากกิจการได้ปิดตัวลงและไม่มีที่อยู่อาศัยการเคหะแห่งชาติจึงได้ทำการจัดโครงการบ้านเช่า 999 บาทต่อเดือนเพื่อช่วยเหลือด้านที่อยู่อาศัยให้แก่ผู้ที่ได้รับผลกระทบจากโควิด -19 ซึ่งขณะนี้มีผู้เข้าพักอาศัยบ้านเช่าในโครงการดังกล่าวแล้วกว่า 3,000 รายรวมทั้งการพักชำระหนี้เป็นระยะเวลา 3 เดือนเพื่อแบ่งเบาภาระแก่ผู้พักอาศัยในโครงการของการเคหะแห่งชาตินายจุติกล่าวต่อว่าตนได้มอบหมายนโยบายขับเคลื่อนภารกิจที่สำคัญและช่วยเหลือกลุ่มคนที่มีรายได้น้อยถึงปานกลางที่มีปัญหาเรื่องที่อยู่อาศัยโดยได้มอบให้การเคหะแห่งชาติเตรียมขับเคลื่อนโครงการสำคัญได้แก่ 1. บ้านสำหรับผู้มีรายได้น้อยจำนวน 100,000 หน่วยภายใน 5 ปีแบ่งเป็นปีละ 20,000 หน่วย 2. การรีแบรนดิ้งองค์กรโดยมุ่งเน้นการช่วยเหลือประชาชนที่มีรายได้น้อยให้มีความมั่นคงด้านที่อยู่อาศัยมากกว่าเชิงพาณิชย์ 3. สร้างที่อยู่อาศัยสำหรับผู้สูงอายุเพื่อรองรับสังคมผู้สูงอายุของประเทศไทยในปี 2564 โดยกำหนดแผนเริ่มต้นในพื้นที่4มุมเมืองของกรุงเทพมหานครหรือปริมณฑลซึ่งจำเป็นต้องให้การเคหะแห่งชาติวางแผนดำเนินงานต่อไป 4. การนำเทคโนโลยีที่ทันสมัยมาใช้ในการทำงานการคิดค้นนวัตกรรมใหม่ๆเพื่อความสะดวกแก่ผู้ใช้บริการนายจุติกล่าวเพิ่มเติมว่าหากคณะกรรมการและผู้บริหารตลอดจนเจ้าหน้าที่ของการเคหะแห่งชาติต้องปฏิบัติหน้าที่ด้วยความโปร่งใสตามหลักธรรมาภิบาลการบริหารทรัพย์สินขององค์กรให้เกิดประโยชน์อย่างคุ้มค่าและ 6. เร่งดำเนินการซ่อมแซมที่อยู่อาศัยของโครงการบ้านเอื้ออาทรที่มีผู้อยู่อาศัยให้มีความน่าอยู่พร้อมให้ผู้ที่ทำการซื้อหรือเช่าอาศัยเข้ามาพักอาศัยได้ทันทีและต้องคำนึงถึงคุณภาพชีวิตและสภาพแวดล้อมของผู้พักอาศัยเป็นสำคัญ ขอขอบคุณข้อมูลจากให้ความรู้ขอบคุณครับ